สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ของวันที่สามสิบนะครับมี ทั้งลาวและฮานอย ฮานอยพิเศษ สูตรที่เข้ามานะครับ เด่นล่างกับเด่นบนล่าง ฮานอยปกติ เข้าเด่นบนเด่นล่าง เด่นบนล่าง สองตัวบนชุดเด็ดสองตัวล่างชุดวัดใจ เวลาพัฒนาเข้าเด่นบนล่าง คลิปนี้อยู่ที่ฮานอยปกตินะครับหนึ่งตุลาคม วันที่สามสิบนะครับบนออกแปดสี่ศูนย์ล่างสองแปด สูตรที่ให้ไว้เข้าเด่นบนเลขสี่กับเลขแปด เด่นล่างเข้าเลขสอง เด่นบนล่างเข้าเลขสองกับเลขแปด สองตัวบนเข้าชุดเด่นนะครับศูนย์สี่ สองตัวล่างเข้าชุดวัดใจ สองแปด เลขเด่นงวดก่อนนะครับ เด่นบนนะครับเลขแปดเข้าหลักร้อยเลขสี่เข้าหลักสิบบน เด่นล่างเข้าเลขสองนะครับหลักสิบล่าง เด่นบนล่าง เลขแปดนะครับมาสองหลัก หลักร้อยกับหน่วยล่าง แล้วก็เลขสองนะครับสิบล่าง สองตัวบนนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ ชุดเด่นตัวเลขสีเหลือง สองตัวล่างนะครับ สองแปด เอาตรงๆนะครับชุดวัดใจสีเหลืองขีดเส้นใต้ ผ่านไปแล้วนะครับงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตร ของวันที่หนึ่งตุลาคมกันเลยครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ ที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ไลน์แอดของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ แซด ดี เก้าเก้าห้า คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มีให้งวดละสองแนวทางนะครับสำหรับหวยลาวเป็นชุดนะครับกับสูตรปักหลัก แล้วก็ หวยฮานอยนะครับ ตอนนี้มีสองตัวนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอย ปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ